อ่าช่วงนี้เจาะลึกกีฬาโลก
ครับ
ฟุตบอลอย่างเดียวเลย
ใช่
เนื้อเนื้อเด่นเด่น
อืม
มีทั้งบอลไทยบอลนอก
ครับ <chuckles> เล่น
แล้วก็เล่นบอล ฮัลโหล
เล่นบอลฮัลโหลไม่เอาสิไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้สิไม่ดี ผิดกฎหมาย
ใช่แล้ว
แล้วก็ทำลายอนาคต
ใช่ เอาเงินเนี่ยมาเฉลิมฉลองกันดีกว่า
อ้าวเจิมฉลองก็ถ้าทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ได้ไปให้นักร้องก็เจ๊งเหมือนกันนะ
เฉลิมฉลองสงกรานต์
พอดีพอดีอุ้ยเสื้อสวยนะตัดกันเลยนะ
เออ ครับผมใช่
สมชายเขารู้ป่ะเดี๋ยวก็มาจัดเตะต่อยตบตีเนี่ยเขา
ผมว่าเขาก็ เอซีมิลาน
แล้ว
<chuckles> สีขาวตัวเก่งเขา
เดี๋ยวก็หาว่าไปวางยาเขาอีกละ
<chuckles> ครับผม
หาว่าพวกเรารวมหัวกันอีก
ถ้าผมบอกเนี่ย เขาก็เหมือน เฮ้ย พี่ก็รู้แล้ว
เออให้แกรู้เองเลยนะ
ผมก็ไม่กล้าบอก ครับผม
งั้นไปเจาะลึกกีฬาโลกกันเลยครับอ่าเป็นไงบ้างตอนนี้เนี่ยคุณวิทยาเราหกุล
ครับ คิดถึงวิทยา
เข้ามาเป็นประธานเทคนิค
อืม
เต็มตัวละ
ครับ
แน่นอนครับสื่อเขาก็จับว่าอุ้ยงัดข้อกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เรื่องการเตรียมทีม
อ่า
อืม
ก็คือการมาทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีความเห็นต่าง
ครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับอืม
นะฮะ แล้วท่านนายกสมาคมว่าไง
นายกสมาคมก็มอบหมายไปคุยกัน แล้วก็มีการประชุมหารือ เรื่องแรกเนี่ย เรื่องการเตรียมตัวของเตรียมตัว
อืมเตรียมตัวเลยอักขระดีมากเลย
<chuckles> เตรียมตัว
ตาทางสอบใบประกาศได้
ทำ อ่า ศึกฟุตบอลโลกนะครับ รอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ก็ว่าจะเก็บตัวกันยังไงนะครับเพราะว่ามีข่าวก่อนหน้านี้ว่าซิโก้นี่ก็อยากได้มากที่สุดแหละแต่ไม่ได้ระบุห้รอกว่ากี่วัน
ครับ อ่า โอ อ่าอ่า
นะครับแต่ตามหลักสากลเนี่ย
ครับ
จริงๆอ่ะเขาเก็บตัวไม่เกิน ห้า วันหรอก
อื
นะ ถ้า
ม
ถ้าในประเทศทั่วไป แต่ของเราเนี่ยให้ไปเลย เจ็ด วัน
อืม
มีการปรับในเรื่องของไทยลีกโปรแกรมเนี่ยให้
อ่า
ห่างออกไปนะครับ
โอ้
ให้ทีมชาติชุดนี้นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือเรื่องสัญญาของซิโก้
ครับ
ที่ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
ใช่
นะครับนะ
ให้ไปสองปี
โอ้
อืม
โอ้ซิโก้
อย่างน้อย อย่างน้อย
ซิโก้ว่าไงครับ
ซิโก้ก็เอา <chuckles> เพราะก่อนหน้านี้ไม่มี
อ้าว แต่ว่าซิโก้บอกเลยว่าต้องเขียนให้ชัดนะว่าเงินเนี่ยเดือนเท่าไหร่แบ่งกันเท่าไหร่
ครับ เออ <chuckles> มีรายได้ยังไง เออ
นะฮะ
ครับ
แต่ผมเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรทะเลาะกันก่อน
อืม
เดี๋ยวไม่ใช่บอกเงินมาแล้วมันทะเลาะกันทีหลังนะเครียดเปล่าๆนะครับอ่า
ครับผม อืม ก็พอได้แหละ เก็บตัว เจ็ด วันก็ถือว่าเยอะพอสมควร ถ้าเดินทางเดินทางสักสองวัน
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
อ่า
เอาเป็นว่าเตรียมตัวดีๆมันแน่
ครับ
ได้ลุ้นได้ลุ้น
อืม
เรี่ยวแรงไม่ตกเนี่ยสู้กับเขาได้
ครับ อืม
นะฮะขณะที่ก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินอัดฉีดใช่ไหม
อ๋อ อันนี้สำคัญเลยครับ
เป็นไง
หลังจากที่เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้เลยนะครับ ยังไม่ทันแข่งแต่ว่าตอนนี้สปอนเซอร์อะไรดาหน้าเข้ามาอัดฉีด
ครับ
ตามที่นายกสมาคมได้บอกไว้นะครับ ไม่ต่ำกว่าชุดที่แล้วนะ
อ่า
สามสิบ ล้าน
โอ้โห
และตอนนี้ก็ถึงแล้วด้วยนะโดยเฉพาะโตโยต้าของเราเนี่ยนะครับมอบไปเลยครับ
ครับ อ่าให้เท่าไหร่
สิบ ล้านบาท
โอ้จ๋า
อืม
ทำไมให้เยอะงั้นล่ะ
สิบล้านบาทนะครับ
อืมอืมอืมเหลือให้รายการเรามั่งนะ <laughs> นะฮะเออเออ
<laughs> ครับผม
ก็ก็ดีครับแล้วก็คือรอบสิบหกรอบสิบสองทีมเนี่ยมันก็แบ่งเป็นหกหก
อืม
เดี๋ยววันที่สิบสองนะ
ครับ
อีกไม่กี่วันละ
สิบสอง
สิบสองนี้ก็จะประกาศออกมา
เป็นการจับสลากแบ่งสายประกบ
เราจะอยู่กลุ่มไหน
ใช่
ไม่กลัวอยู่กลุ่มไหนสู้ได้หมด
ก็เหมือนกันกลุ่มไหนก็เหมือนกันทีมทีมระดับเดียวกันหมด
มาได้เลย ครับอ่า
นะครับที่ ที่ระดับหัวแถว ของเราอยู่ล่างเราก็ต้องต้องยอมรับสภาพ
อืม ใช่ใช่อ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเราก็ตอนนี้ขอบคุณเอ่อเคียวอิจิทานาดะซัง
อืม ครับ มิสเตอร์ มิสเตอร์เคียวอิจิทานาดะ
ซัง เฮ้ยต้องญี่ปุ่นเขาเรียกซัง
ครับ
ซังนี่แปลว่าคุณ
ครับ
ไม่มีคังอยู่ข้างหลังนะนะฮะ
อืม <laughs>
อ่ามาเรื่องของสุพรรณบุรีเห็นบอกว่าเอ้ยไปจับมือกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ไงยังงงๆอยู่
ก็เป็นสุพรรณบุรีอะคาเดมี่นะเขาก็เป็นบริษัทเลยนะเป็นโครงการแล้วก็จดเป็นบริษัท
โอ้ ครับ
ทีนี้เขาก็จะเฟ้นหาจริงๆอ่ะ เราก็อยากส่งเด็กเราไปฝึกที่เมืองนอกอยู่แล้ว
ครับผม
ไม่ว่าสโมสรอะไรก็แล้วแต่ แต่เผอิญว่าดอร์ทมุนด์ตอนที่ผ่านมาในช่วง
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยเขามาดูในย่านอาเซียนเขาจะมาเปิดตลาด
ครับ
นะครับ ทั้งเรื่องนักเตะเอง อันนี้เรื่องนักเตะผมว่าไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องเปิดตลาดทางการตลาดเนี่ย
อ่า
อันนี้สำคัญ
เออ โอ
เขาก็เลยมาคุยกั้บทางด้านสุพรรณที่เสนอตัวไปพอดี
ครับ
นะครับ ก็เลยได้จับมือกันนะ ก็เป็นโครงการของ Dream สิบเอ็ด นะ Dream สิบเอ็ด
อืม
นะ ว่าจะคัดเลือกเด็กสุพรรณหรือว่าสโมสรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มาคัดเลือกกันที่สุพรรณเนี่ย
อืม อืม ครับ
ส่งไปที่ดอร์ทมุนด์ไปชุบตัว แล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็ได้มาเปิดตลาดในใน
ที่เอเชียที่เมืองไทย
ในอาเซียนด้วย
อ่าก็เป็นเอ่ออะไรที่เขาก็มองอยู่แล้วล่ะนะแต่ว่าก็ถือว่าสุพรรณบุรีตอนนี้มีศักยภาพนะเขาก็มองดูแล้วว่าเรื่องของเอ่อผลงาน
เออนี่ก็ win-win อืม ครับผม อืมอืมอืม
เรื่องของแฟนคลับที่เข้าไปชมไปเชียร์
ครับ
นะฮะ
อืม
อ้าวก็บอลไทยเนี่ยจริงๆเล่นในสไตล์ของเยอรมนีก็ดีนะ
ก็พอได้เพราะว่านักไอในเยอรมันในบุนเดสลีกาเนี่ยนักเตะเกาหลีตัวเล็กๆก็ไปเล่นเยอะ
เขาไม่ค่อยโยน
ใช่
ไม่เหมือนอังกฤษ
แล้วไม่ได้เล่นบอลปะทะแรงๆเหมือนอังกฤษอะไรเงี้ย
อืมสไตล์เยอรมันนี่ก็เทคนิคเทคนิค
นะก็ เราไปอยู่นั้น ก็อาจจะมีโอกาสได้เหมือนกันในอนาคตสักใครสักคนหนึ่งนะนักเตะไทยอ่ะ
ครับ โอ้
อืม
อ่ะ
อย่างธีราทรเองก็เคยมีข่าวไปเล่นในเยอรมัน
ไปเล่นเยอรมันนะ
ใช่เขาสนใจ
อืม
อืม
อ้าวขณะเดียวกันก็จบกันไปละมาเรื่องไฮไลท์โตโยต้าไทยลีกกันดีกว่ามีกี่คู่
อืม ครับผม ตอนนี้ก็มีมาสามคู่นะครับให้ดูเพราะว่าจะปิดในช่วงสงกรานต์
โอ้โหเยอะเลย ครับ
นะครับก็ทิ้งทวนกันก่อนในนัดนี้นะครับ
อ้าว คู่แรกก็เป็นแบงคอกปีนี้ฟอร์มดีมากนะเจอ
ดีครับปีดีไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจบที่สี่ที่เนี่ยแต่ว่า
เออ ครับโอ้แต่ปีนี้ดีมากนะครับเล่นนะฮะ
ครับ อืม
นะเที่ยวนี้เล่นในบ้านตัวเองนะ
ก็ย้ายมาที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
อื ม
ก็ปีนี้ตอนก่อนแข่งเนี่ยอยู่อันดับที่สามนะครับแล้วก็จบนัดนี้นะขึ้นไปอยู่ที่สองแล้วด้วยชัยชนะ
ครับ
หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวไปดูกันว่ายิงไงนะครับ
อื
อืม
ม
ก็ บี บี ซี ยู ก็เป็นน้องใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ท้ายตารางอยู่
อ้าวได้
<laughs> ครับผม
ทำบอลนี่ยากนะครับ
บี บี ซี ยู นี่ซิโก้เคยคุมด้วยนะ
ครับ
ครับ
ก็ ทำยากนะครับฟุตบอลเนี่ยโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมันต้องลงทุนซื้อตัวผู้เล่น
ครับ
ดีๆด้วย
ครับ
เดือนหนึ่งนะถ้าใช้ โอ้โหมันค่าค่าเงินเดือนค่าอะไรโอ้นี่โดนเป็นประตูแล้ว
อืม เจซีจอนออกวัวเน่ โจโจ้
อ่ะ
โจโจ้
ไม่ดีใจครับแม่ดูครับ
<laughs> มันง่ายไปหน่อย
มาริโอยูรอฟสกี้นะ
ครับ
ก็แสดงความยินดีก็
โหเล่นดีกันมากครับ สามประสาน ตอนนี้มีรีซอยคนหนึ่ง
อ่ารีซอร์นี่เป็นตัวสำรองนะโอ้โห
มีข่าวว่าจะติดทีมชาติด้วยนะ อืม นี่คุณขจรจิรวนนท์ ประธาน
นั่งผลงานไม่ดีครับ
พาทีมไปวัดไตรมิตรด้วยนะ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ ไปเหมือนเลสเตอร์เลย
อื
เจ้าคุณธงชัยไง
ม เหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอดูครับเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเพราะว่า
ครับ
อุตส่าห์ทำทีมแล้วก็ขึ้นมา ในลีกสูงสุดได้นะครับนี่ก็เกือบเป็นประตูแล้วครับอือหื
อื ม
อ แม่
ก็โดดเด่นครับ แต่ว่าใช้โอกาสเปลืองครับ โจโจ้
ผู้เล่นต่างชาตินะตอนนี้แข็งแกร่งเว้ย
ใช่ครับเป็น ไนจีเรียผสมบาเรน
อืม
โควต้าพิเศษ
เหรอ โอ้
<laughs> คือถือโควต้าเอเชีย แต่ว่าเป็น เป็นไนจีเรีย
เออ
<laughs> มันก็เลยได้เปรียบไง
อะไรวะ
เออ
ระวังให้ดีนะครับอาบางกอกกาจ่าฝูงเจอ บี ซี ยิงกัน ห้าหนึ่ง เลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูประตูที่ว่ายิงกันสวยขนาดไหนทำไมมันโดนเยอะจัง
บี ซี นี่ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ
เออเออเคยเห็นตอนไปชนะเมืองทองที่บ้านน่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ดีนะ
อ่า
พอเล่นไปเล่นมา
คาดเดายาก
โดนเยอะเลยครับ
เออ
แม่แต่แต่บางกอกกล๊าสปีนี้แจ๋วจริงนะ
แจ๋วเสื้อก็สวย นี่นะครับ
อืม พิตตี้ก็น่ารัก
ครับผม แรบบิทเกิร์ล ก็เล่นในบ้านวันนี้ครับ ลีโอสเตเดียม บี ซี อยู่ชุดเข้มนะครับ ได้ยิงลูกนี้ ไม่ได้ครับ
อืมพักบอลดีครับ
ครับ
แต่ยิงไม่ดี
ก็เป็นบางกอกกล๊าสครับที่ขึ้นมานี้เกือบน่าจะยิงจังหวะแรกแต่ไม่ถนัดนะฮะ หลุดออกไปอีก
อืม ครับ
มีการเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควรครับ แล้วก็หลังจากที่โค้ชจุนมาทำเต็มตัวเนี่ย
เออ อนุรักษ์สิเกิดโอ้โหลูกนี้ยิง
ครับลูกนี้
โอ้โห
<laughs> ลาสลัดไคมบี้ครับ กลับมารอบนี้ <laughs> ได้ยิงครับ
อือหือ